ราบก็แบ่งเป็นอีก2อย่าง อย่างแรกก็คือ v คงที่อาจารย์รู้จัก v ไหม v คืออะไร ความเร็ว
ความเร็ว
แปลว่าสมมติขับรถ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตลอดการเดินทางก็แปลว่าความเร็วคงที่ ถูกไหมคะ แต่สมมุติว่าออกบ้านเหยียบ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปอีกสักพักกลายเป็น 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีกสักพักกลายเป็น 60 อีก 80 แบบนี้ความเร็วคงที่อยู่ไหม
ไม่
เขาเรียกว่าอะไรคะ มี
ความเร่ง
ความเร่งคือตัว A
เอ
อันนี้คือแนวราบ ต่ออีกนิดเลย ถ้าความเร็วคงที่เราจะสามารถใช้สูตรได้คือสูตร v เท่ากับ s
ที
ส่วน t อาจารย์จำได้ไหม s คืออะไร t คืออะไร อันเนี้ยม.ต้นได้เรียนแน่นอน ประถมเรียนไหมคะ ประถมไม่ได้เรียนเนาะ
ไม่ได้เรียน
แต่ให้รู้ว่าคงที่กับไม่คงที่กับความเร่งเนี่ย แต่ม.ต้นได้เรียนแน่นอนคือ v เท่ากับ s ส่วน t v คือความเร็ว s คือระยะทาง และ t คือเวลา โดย s เราจะใช้หน่วยเป็นหน่วย SI เมตร T เวลาใช้หน่วยเป็นอะไรอาจารย์
วินาที
ถูกต้องวินาที ดังนั้น v ออกมาจึงเป็นเมตร
ต่อ
ต่อวินาที โอเคนะคะ ใช้สูตรเดียวเท่านั้นแหละ แต่ถ้าเป็นแนวราบที่มีความเร่ง จะใช้อีกสูตรหนึ่งคือสูตรของความเร่ง ก็คือ A เท่ากับ v 2 ลบ v 1 ส่วน
ที่สอง
t 2 ลบ t 1หมายความว่าอย่างนี้ ตอนแรก v 1 สมมุติ 20 เมตรต่อวินาที วัตถุเคลื่อนไปสักพักกลายเป็น 40 เมตรต่อวินาที เหตุการณ์นี้มีความเร่งแล้วใช่ไหมคะ ถามว่าความเร่งเป็นเท่าไหร่ เราต้องรู้เวลาด้วย จากตำแหน่ง A ไปตำแหน่ง B สมมุติใช้เวลาสัก 5 วินาที ความเร่งเราจะหายังไง เราก็เอา v 2 ลบ v 1 ส่วนด้วย t 2ลบ t 1ใช่ไหมคำว่า t 2ลบ t 1ถ้าเขาเริ่มจับเวลาตรงนี้จาก 0 วินาทีไปได้ 5 วินาที t 2ลบ t 1ก็เป็น 5 ถ้าเขากำหนดมาให้ 5 ก็ใช้ 5 ได้เลย โอเคไหมคะ เราก็เลยได้ว่า 40 ลบ 20 ส่วน
20
5 เราก็จะได้ 5 4 20 ก็เป็น 4 ถูกไหมคะ หน่วยเป็นอะไรนะความเร่ง
เมตร
V มีหน่วยเป็นอะไร V เมตรต่อวินาที แล้วเวลาหน่วยเป็นอะไร วินาทีอยู่ข้างล่างก็อยู่กับ s ตัวนี้เนาะมันเลยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลัง2หน่วยความเร่งคือเมตรต่อวินาทียกกำลัง2เห็นไหมคะ อันนี้คือหน่วยของ ความเร็วคือเมตรต่อวินาที ส่วนเวลาคือหน่วยนี้จับมารวมกันเลยได้อันนี้ออกมา อันนี้คือแนวตรง จริงๆถ้าเรียนม.ปลายก็เป็น4สูตรอะไรเงี้ยแต่ม.ต้นจะมีแค่นี้แหละนะคะ
เมษา
ต่อไป 2 แนวตรงแล้วก็เป็นการเคลื่อนที่แบบ
แล้ว
แนวดิ่งถือว่าเป็นแนวตรงแล้วอ๋อแนวดิ่งยังไม่ได้พูดใช่ไหมแนวดิ่งเนี่ยมันจะถูก อะไรดึงลงอยู่แล้ว
แรงโน้มถ่วง
แรงโน้มถ่วงของโลกถูกไหมคะคือค่า g ที่ว่านั่นแหละนะคะดังนั้นเนี่ยการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งถือว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบความเร็วคงที่หรือมีความเร่ง
ความเร็ว
เร็วคงที่หรือมีความเร่ง
ความเร่ง
เมื่อกี้ใส่บอกว่าค่า g มันคืออะไรนะ
การจุดเฮ้ย
ค่า g คืออะไรนะ
ความเร่ง
ค่า g มันคือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกไงเพราะฉะนั้นเราบอกว่ามันเคลื่อนที่ภายใต้แรงโน้มถ่วงอะแปลว่ามันก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกดึงมันลงใช่ไหมก็ต้องดึงมันลงด้วยความเร่งถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์สังเกตดูดีๆเนี่ยอาจารย์ปล่อยปุ๊บตอนแรกมันจะช้านะมันจะค่อยๆเร็วขึ้น ยิ่งถ้าปล่อยสูงอาจจะเห็นชัดเลยนะคะเหมือนเวลาเราให้นักเรียนทำกิจกรรมโยนไข่ไม่แตกอะ ตอนโยนเหมือนมันจะเบานะ แต่ตอนมันไปลงถึงพื้นอะขอโทษแรงขนาดคือเร็วอะมันเร็วแล้วมันเลยแรงนะคะอันนี้ก็คือมีความเร่งนะคะมีแนวดิ่งนี่คือมี A ซึ่งเท่ากับ G เนาะ ดังนั้นใช้สูตรเดียวกันเลยนะอาจารย์ใช้สูตรเดียวกับ A ตรงนี้เลยแต่เปลี่ยน A ตรงนี้ให้เป็นอะไรเท่านั้นเอง G ก็ใช้10ไปเลยเราต้องรู้อยู่แล้วเนาะ ต่อไป แบบที่2เขาเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบ คุ้นไหม projectile projectile เวลาเด็กมันเรียนบอกตายไปเลยครูเนี่ย projectile เนี่ย projectile นะคะเขาเขียนอย่างนี้อ่ะ projectile คือการเคลื่อนที่แบบไหน โค้งแล้วเป็นโค้งภายใต้ สนามโน้มถ่วงของโลกด้วยอาจารย์ดูนะถ้าโค้งแบบนี้สมมุตินะโยนไม่ได้โยนนะแต่มันพุ่งอย่างนี้ปุ๊บ แปลว่ามันโค้งในแนวดิ่งนึกออกไหมคะกับอีกอันนึงถ้าโค้งสมมุติว่า ขับรถเข้าโค้ง มันใช่แนวนี้ไหม มันโค้งอย่างนี้นะใช่ไหมแปลว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแรงโน้มถ่วงของโลกละอันนั้นไม่ถือว่าเป็นแบบ projectile นะคะ projectile ต้องแบบนี้ เพราะฉะนั้น projectile จะมีอยู่หลายอย่างด้วยกันอาจจะโยนของจากพื้นขึ้นไปฟึบแล้วก็ไปตกที่พื้นมันก็เป็นโค้งแบบพาราโบลานึกออกไหมคะหรือโยนออกไปแบบนี้เหมือนข้อเมื่อเช้าอ่ะที่บอกว่ายิงธนูอ่ะ มันพุ่งไปแล้วมันค่อยลงอย่างนี้อันนี้ก็เป็น projectile อย่างหนึ่งเหมือนกัน หรือ ชูตบาส ชูตของโยนของปุ๊บไปโดนแป้นบาสมันก็คือโยนจากนี่ขึ้นไปถึงตรงนี้ก็เป็น projectile เหมือนกันขอให้มันอยู่ในแนวที่มันเป็นแนวดิ่งนึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยการเคลื่อนที่แบบ projectile เนี่ยถ้าอาจารย์ดูมันจะเป็นแบบนี้ สมมุตินะคะ ให้เป็นตำแหน่ง A ตำแหน่ง B ตำแหน่ง C ตำแหน่ง D และตำแหน่ง E ที่ตำแหน่ง A ทิศทางการเคลื่อนที่ มันก็คือตามแนวนี้ ใช่หรือไม่ การที่ A จะย้ายไปอยู่ที่ B หมายความว่า A ต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วย ถูกไหมคะและ A ณ ตำแหน่งนี้ต้องเคลื่อนที่เป็นไงขึ้นข้างบนด้วย แปลว่าการเคลื่อนที่แบบ projectile เนี่ยวัตถุมีการเคลื่อนที่กี่แนวด้วยกัน2แนวพร้อมๆกันเลยทั้งแนวราบและแนวดิ่งนะคะโดยที่การเคลื่อนที่แบบ projectile เนี่ยถ้าเป็นแนวราบ ความเร็วมันจะคงที่ตลอดการเคลื่อนที่นะแนวราบ V คงที่แต่2แนวนี้จะไม่เกี่ยวกันเลยนะคิดแบบคิดแยกไปเลยนะคะแต่ถ้าเป็นแนวดิ่ง แนวดิ่งก็เป็นยังไงคะเนี่ย ภายใต้สนามโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมแปลว่าต้องมีอะไรคะ มีความเร่งมี A มี G ขอบคุณค่ะอาจารย์ มี G แต่ที่ตำแหน่ง C ในรูปนี้ถือเป็นตำแหน่งสูงสุดใช่ไหมคะตำแหน่งสูงสุดอาจารย์เวลาอาจารย์โยนของขึ้นไปอย่างเงี้ย ฟึบแล้วมันก็จะตกลง ก่อนที่มันจะตกมันต้องมีการหยุดแป๊บหนึ่งเรามองไม่เห็นเฉยๆถูกไหมแปลว่าที่ตำแหน่งสูงสุดในการเคลื่อนที่แบบแนวดิ่งมันจะความเร็วเป็นเท่าไหร่คะที่ตำแหน่งสูงสุดเป็นศูนย์นะงั้นอันนี้ก็เหมือนกันที่ตำแหน่ง C เนี่ย มันอยู่สูงสุดแล้วใช่ไหมงั้นความเร็วในแนวดิ่งเป็นเท่าไหร่คะ ความเร็ว แนวดิ่ง เท่ากับศูนย์ แต่ถามว่าความเร็วในแนวราบมีอยู่ไหม มีสิก็มันยังพุ่งไปข้างหน้าแล้วมันไปอยู่ที่ D ได้อะแล้วมันก็ถึงตกลงมาที่ D เนี่ยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเคลื่อนที่แบบ projectile นะมีทั้งสองแนวตลอดการเคลื่อนที่เลยแต่ที่ตำแหน่งสูงสุด ความเร็วในแนวดิ่งเป็นศูนย์แต่ถ้าโจทย์บอกว่าความเร็วเป็นศูนย์ถูกหรือผิด ผิดเพราะมันยังมีความเร็วในแนวราบอยู่ สมมติอาจารย์จำการแตกแรงได้ไหม ไม่ใช่ แตกแรงอะแตกแรงรวมแรงได้ไหมแรงเป็นปริมาณเวกเตอร์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแตกแรงหรือการรวมแรงเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการทำวิทย์ ใน part คำนวณ สมมุติว่า มีแรงสองแรง A
ไม่เห็น
เดี๋ยวนะ2เซนติเมตร A 2เซนติเมตรนะคะกับ C อันนี้ขนานนะคะใช้เขียนไม่ขนานเฉย1เซนติเมตร ถามว่าเอา2แรงนี้มารวมกันเราเอามาบวกลบกันได้เลยไหม สมมุติว่าให้หา A ทำไมต้องเป็น C เนี่ยไม่เป็น B วะ A บวก B อาจารย์เอา1บวก2แล้วตอบว่าเป็น3เซนเลยได้ไหมอ่ะ ไม่ได้เนาะแรงมันมีทิศทางใช่ไหมคะอาจารย์ทำยังไงคะ
สอง